รีบชิกด่วนถ้ามีอาการหายใจเหนื่อยแบบนี้นะคะคุณอาจจะมีอาการผิดปกติภายในร่างกายก็ได้ค่ะหลายคนนะคะถามพี่ปลามาเลยพี่ปรามีอาการอะไรไม่าารู้าาร,รู้สึกหายใจเหนื่อยมากเลยอะไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรวันนี้พี่ปาลารวบรวมมาให้แล้วนะคะว่าถ้ามีอาการหายใจเหนื่อยอาจจะเป็นโรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะมาฟังพี่ปราเลยนะคะอาการหอบเหนื่อยและเจ็บหน้าอก เป็นอาการที่พบบ่อยอาการหนึ่งนะคะเราทุกคนคงเคยมีอาการอย่างนี้มาก่อนเช่นล้างออกกําลังกายบางทีก็มีอาการเหนื่อยแต่อาการเหนื่อยแบบนั้นเนี่ยถ้าหลังออกกําลังกายเราถือว่าเป็นอาการที่ปก,กตินะคะซึ่งบอกได้เลยว่าหลายคนจะต้องมีอาการนี้แต่ว่าบางคนนะอาจจะมีอาการเหนื่อยมากในขณะที่บางคนอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าเมื่อออกกาลังกายในขนาดเดียวกันค่ะอาการเหนื่อยง่ายหมายถึง เมื่อรอกกำลังกายเราก็เหนื่อยในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยปกติที่มีอายุรุ่นรลาวาเขาเดียวกับเราทําได้สบายโดยไม่มีอาการอะไรดังนั้นพูดง่ายๆคือคนอื่นๆเขาทําได้สบายไม่เหนื่อยแต่เราทําบ้างเรากลับมีอาการเหนื่อยอาการเหนื่อยคืออะไรคนปกติต้องหายใจนะคะเพื่อหายใจเข้าเมื่อนำออกซิเจนเนี่ยซึ่งมีอยู่ในอากาศเข้าไปให้ร่างกายใช้และหายใจออกเพื่อนำาซคาร์บอนไดอกไซด ซึ่งเป็นของเสียที่สร้างขึ้นในร่างกายออกไปการหายใจควบคุมในูนย์ควบคุมการหายใจใ,ใ,ใ,ในสมองซึ่งสมควบคุมให้ปริมาณการหายใจเป็นสัดส่วนกับความต้องการของของอกซิเจนในร่างกายโดยที่ตัวเองไม่ต้องรับรู้เมื่อร่างกายต้องการออกซิเจนเพิ่มขึ้นศูนย์ควบคุมการหายใจก็จะกระตุ้นให้หายใจเพิ่มขึ้นตามเมื่อต้องการออกซิเจนน้อยลงศูนย์ควบคุมการหายใ,ใจจะสั่งให้หายใจน้อยลงโดยไม่รู้สึกตัวว่าหายใจมากหรือหายใจน้อย แต่ตัวเองสามารถควบคุมการหายใจได้เช่นเดียวกันค่ะเช่นถ้าต้องการจะกลั้นหยุดหายใจหรือจะหายใจเร็วก็สามารถทําได้การหายใจต้องใช้พลังงานโดยมีกล้ามเนื้อช่วยการหายใจได้แก่กล้ามเนื้อที่ยึกซี่โครงของทรงอกและกระบังลมหดตัวทําให้ทรงอกเคลื่อนไหวเป็นตัวสําคัญคราวนี้เรามาดูเลยนะคะสาเหตุของอาการเหนื่อยและหายใจไม่อิ่มสาเหตุของอาการเหนื่อยอาจเป็นจากโรคหรือไม่ใช่จากโรคก,ก็ได้ และแบ่งเป็นเหนื่อยปัจจุบันคือเพิ่งเป็นมา2-3วันหรือเป็นเรื้อรังคือเป็นมานานแล้วสาเหตุจากโรคนะคะข้อที่1โรคหัวใจข้อที่2โรคปอดข้อที่3จากโรคอื่นๆที่ทําให้มีอาการเหนื่อยอย่างปัจจุบันเอ้จากโรคอื่นๆโรคอะไรบ้างคะพี่ปราพี่ปราบอกเลยนะคะจากโรคอื่นๆเรามีหลายโรคเลยคะ่ะที่ทําให้เรามีอาการเหนื่อย และการเหนื่อยเนี่ยก็จะมีโรคต่างๆเดีววันนี้พี่ปรารวบรวมมาให้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะฟังต่ออย่าลืมค่ะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูทูบเทียมเฟชเป็นขนันกำลังใจพี่ปลาเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะสำหรับโรคอ,อื่นๆที่ทำให้มีอาการเหนื่อยอย่างปัจจุบันได้แก่ จะบ,บันีเหตุเกิดการบาดเจ็บที่ทรงอกเราอาจจะมียอันตรายถึงปอดและหัวใจโรคอื่นๆที่ทําให้มียการเหนือเรื้อรังโรคสมองและก็ประสาทเลี้ยงกล้ามเนื้อเช่นหลอดเลือดเลี้ยงสมองตีโรคกล้ามเนื้อฟโฟหรืออาจจะเป็นโรคจมูกอักเสบเรื้อรังโรคโลหิตจ,จางโรคคอพอกเป็นพิษต่อมไทรอยทํางานเกินขนาดต่อมไทรอยทํางานน้อยการพิการของกระดูกทรงอกจํากัดการเคลื่อนไหวของทรงอก ทำให้การหายใจลําบากขึ้นออกแรงมากขึ้นกรดในกระเพาะไหลย,ย้อนกลับแล้วก็ท้องอืดโรคไตเลื้อรังโรคตับในระยะรุนแรงสาเหตุไม่ใช่จากโรคอ่าน,นี้เนี้ยเกิดจากอะไรล่ะคะก็เราไม่ค่อยได้ออกกําลังกายขณะกําลังฟื้นจากไข้พักผ่อนไม่เพียงพอเครียดกังวลท้อใจส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มาหาด้วยอาการเหนื่อยง่ายบางไม่ได้มาจากโรคตไตมีโรคจํานวนมาก ที่ทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายหากไม่รักษาหรือรักษาช้าไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตหรือต้องพิการมีอาการเหนื่อยไปตลอดชีวิตเลยค่ะถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้าเรามีอาการเหนื่อยหรืออาการผิดปกติอะไรต้องรีบไปตรวจไปรักษานะคะอย่าลืมค่ะตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจสุขภาพประจําปีนี้ช่วยเหลือเราได้มากแล้วหลายคนนะมีเคสตัวอย่างที่พี่ปลาเคยเจอนะคะบางคนมีอาการเหนื่อยมากก็ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไม่ได้ไปตรวจไปรักษา ปล่อยทิ้งไว้เมื่อมีการเหนื่อยขึ้นมากๆสาเหตุนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมาจะคืออะไรคะเขาจะเหนื่อยจนเขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันมีโรคที่ผิดปกติอยู่เช่นโรคหัวใจโรคปอดเองหรือมีการติดเชื้อในอส่วนต่างของร่างกายการติดเชื้อนี่จะทำให้ร่างกายต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้น เราก็จะมีอาการเหนื่อยถ้าเราไม่ได้ทําการตรวจการรักษาการติดเชื้อนั้นก็จะมีการแพร่กระจายมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปราณเนรยาอย่าลืมนะคะตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจเมื่อมีอาการผิดปกติควรไปพบแพทย์อย่าซื้อยามาทานเองถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube h hey, ที่พิชเป็นคนกรีนใจพี่ปราณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยคะ่ะความรุนแรงของอาการเหนื่อยแพทย์มักถ,ถามถึงความรุนแรงของการเหนื่อยว่ามีมากน้อยเพียงใด โดยดูความสามารถในการออกกำลังกายเพื่อประเมินดูสมรรถภาพผู้ป่วยและความรุนแรงของโรคที่ใช้กันทั่วๆไปก็คือใช้ World Scale นะคะพี่ปราบอกเลยนี้สำคัญเลยนะคะเป็นการตรวจเพื่อเช็คของเราแล้วโคโก็จะมีแบ่งเกรดจากศูนย์ถึงสี่มีอะไรบ้างเกรดศูนย์จะไม่มีอาการหอบเหนื่อยยกเว้นไปออกกำลังอย่างหนักเกรดหมีอาการเหนื่อยเมื่อเดินเร็วๆบนทางราบหรือเดินขึ้นเขาเกรดส ต้องเดินบนทางราบได้ช้ากว่าคนปกติที่มีอายุขนาดเดียวกันเพื่อหลีกเลี่ยงเกิดอาการหกเหนื่อยหรือต้องหยุดพักเพื่อหายใจเมื่อเดินทางบนทางราบได้ระยะหนึ่งเกรด 3. ต้องหยุดพักหายใจเพราะเหนื่อยเมื่อเดินได้ประมาณร้อยหลาหรือในราวสองถึงสนาทีเกรด 4. มีอาการเหนื่อยเมื่อต้องออกจากบ้านหรือเหนื่อยเมื่อสวมหรือถอดเสื้อผ้าออกเอง หรืออาจใช้การแบ่งของสมาคมโรคหัวใจนะคะของรครนิวยอร์ก็ได้ mm. ก,ก็จะแบ่งเป็นว่าคลาสหนึ่งออกกำลังได้โดยไม่จำกัดเหมือนคนปกติสำหรับคลาสสองนะคะแค่เราจำกัดการออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยไม่เหนื่อยสบายดีไม่มีอาการถ้าอยู่เฉยๆแต่ถ้าออกกำลังตามธรรมดาก็มีอาการเหนื่อยบ้างคลาสสามต้องจำกัดการออกกำลังกายอย่างมากไม่เหนื่อยสบายดีไม่มีอาการถ้าอยู่เฉยๆออกกำลังเล็กน้อยก็เหนื่อยนะคะ คลาสสี่ไม่สามารถกําลังได้โดยไม่เหนื่อยแม้แต่อยู่เฉยๆก็อาจจะเหนื่อยอาการจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อกําลังเพิ่มขึ้นบอกได้เลยนะคะว่าสําหรับหน่วยกายภาพบําบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพร้ายแห่งเลยนะคะก็จะใช้การแบ่งที่ละเอียดกว่าในการประเมินอาการและติดตามผลการรักษาของผู้ป่วยเช่นใช้ Rating Scale for h i s นี่ยเป็นต้นการตรวหาสาเหตุอาการเหนื่อยหายใจไม่อิมที่เกิดจากโรคการซักประวัติ การตรวจร่างกายที่ได้มาตรฐานตรวจเลือดตรวจหน้าที่ตับไตตับไทรอยเอสเตเรโซงอกคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ตรวจสมรถภาพปอดจะบอกถึงสาเหตุที่ทําให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายหรือเกิดอาการได้เกือบหมดสาเหตุของโรคที่สําคัญคือโอรคปอดและโรคหัวใจโรคปอดเป็นโรคที่พบบอ่อยที่สุดอย่างที่พี่บอกเลยค่คะว่าโรคปอดเนี่ยหลายคนจะมีอาการผิดปกติดังกล่าวแล้วก็อาการผิดปกติเนี่ยมักจะทําให หายใจเหนื่อยมากเลยค่ะเออโรคที่เป็นส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในพวก,กโรคหอบหืดโรคหลอดเลืลอดอักเสบเรื้อรังโรคถุงลมปอดโป่งพอง,องการตรวจเอ็กซเรย์และตรวจสมรรถภาพปอดจะตรวจพบผู้ป่วยได้เกือบทั้งหมดแต่บางครั้งแพทย์อาจต้องการตรวจเพิ่มเติมเพื่อการวินิจฉัยที่แน่นอนและเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพสําหรับโรคหัวใจที่พบบ่อยคือโรคหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีโรคนี้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งถ้าผู้ป่วยอายุต่ำกว่า25ปีมีโอกาสเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบอกได้เลยว่าอาการต่างๆเนี่ยมันจะพบนะคะแล้วก็จ,จะเป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวเนื่องเช่นโรคเบาหวานกำมดนโลหิตสูงไขมันสูงโดยเฉพาะมีเอ็กซเรย์หัวใจและเครื่องหัวใจที่ปกติรล้จะพูดได้เลยว่าถ้าถึงเรามีอาการผิดปกติใดๆก็จะต้องมีการตรวจซ้ำดูนะคะ โรคทางสมองส่วนใหญ่จะตรวจร่างกายก็พอก็จะบอกได้ว่าเป็นโรคทางสมองหรือไม่เพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดก็คือจะต้องไปพบแพทย์แล้วก็ไปที่รงพยาบาลเพื่อตรวจดูว่าเรามีอาการผิดปกติต่างๆดังกล่าวหรือไม่การหาสาเหตุของการเหนื่อยง่ายแล้วก็หายใจไม่อิ่มเราต้องมาเช็กกันอย่างละเอียดเลยนะคะจะต้องมีการตรวจพิเศษบางอย่างเพื่อดูว่าอาการต่างๆเรานั้นเกิดจากโรค ที่เป็นอยู่แล้วมีพยาธิสภาพของโรคที่ไหนการรักษาที่เหมาะสมควรทําอย่างไรที่ปราณีรยายามเลยค่ะถ้าเรามีการปกติต่างๆดังกล่าวแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้เราต้องไปตรวจไปรักษาอย่าซื้อยามาทันเองและที่สําคัญอย่าปล่อยให้การเป็นมากขึ้นต้องรีบไปรักษาเลยนะคะถึงตอนนี้อยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Youtube ูบเฮลตี f i c h เป็นกำลังใจพี่ปรานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเติมโตเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพผู้ส่องใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียรพี่ปรานะคะเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกง,งช่อง u ู u ู e b e ลตี y Fit เชื่อพี่ปรานะคะ